แม่บ้านๆ เล่าเรื่องราวการเลี้ยงลูกสองคนที่เป็นเด็กสมาธิสั้นหนึ่งคน และเด็กปกติหนึ่งคน ผ่านการบันทึกเรื่องราวในแต่ละวัน เพื่อสังเกตพัฒนาการของลูก และนำกลับมาแก้ไขในวันต่อไป หวังว่าเรื่องราวของพวกเราจะพอเป็นประโยชน์ให้แก่แม่ๆ ที่มีลูกสมาธิสั้นเหมือนกัน ได้นำไปปรับใช้กับลูกๆของตัวเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟัง รับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ เช้านี้เด็กๆไม่อยากตื่น แม่ต้องปลุกสองรอบ พี่นี่แม่แทบจะงัดออกมาจากที่นอน ดีหน่อยช่วงอาบน้ำพี่จวด เลยทดเวลาได้นิดหนึ่ง แต่ช่วงแต่งตัวพี่ก็ช้าอยู่ดี ไปโรงเรียนสายเหมือนเดิม ความจริงพวกเราสามคนแม่ลูกน่าจะชินได้แล้วนะ แต่แม่ก็ยังไม่ชิน ตอนเย็นพี่มีงอแงเพราะไม่ได้ไปว่ายน้ำ แม่ต้องใช้กำลังภายในอธิบายอีกแล้ว ดีหน่อยที่พี่เข้าใจได้เร็วขึ้น ไม่โมโหหงุดหงิด อาจจะมีช่วงแรกๆ แต่พอฟังเหตุผลของแม่แล้ว พี่ก็ยอมรับได้ ถึงบ้านแม่ทำงานบ้าน ปล่อยลูกๆเก็บเสื้อผ้าที่ซักไว้เมื่อวานมาพับเก็บเข้าตู้ แม่ไม่ได้กำกับอย่างใกล้ชิด ปรากฏว่าพี่น้องไม่ยอมพับผ้า ปล่อยเวลาล่วงเลยจนถึงช่วงกินข้าวเย็น แม่เลยต้องให้กินข้าวก่อน กินข้าวเสร็จพี่น้องก็ยังไม่ยอมเก็บผ้า จนแม่ต้องวางมือจากงานทุกอย่าง มานั่งกำกับพี่กับน้อง จนพับเก็บเสื้อผ้าเสร็จ หลังจากนั้นก็ให้ไปอาบน้ำสระผม กว่าจะเป่าผมให้เสร็จ เล่นเอาแม่เพลีย ยังไม่หมดเท่านี้จ้า น้องมีการบ้านการอ่านหนึ่งบท แม่ต้องนั่งฟังยาวๆไป ต่อด้วยการบ้านของพี่ คณิตศาสตร์สองข้อ เป็นการแก้โจทย์ปัญหา ช่วงแรกพี่มีหงุดหงิด แม่อาศัยธรรมะเข้าข่ม นับ 1 ถึง 10 ในใจไป 500 ครั้ง เลยผ่านไปได้ด้วยดี ทำไปหัวเราะไป พอพี่หงุดหงิด แม่อาศัยพลังเงียบก่อนให้พี่ตั้งสติ พอสติกลับมาแล้วแม่ค่อยสอนต่อ วิธีนี้ใช้ได้ผลกับพี่ ทำการบ้านเสร็จเข้านอน แต่กว่าจะได้นอนก็เกือบ 5 ทุ่ม วันนี้ไม่ดีเลย ทำเวลาไม่ได้ แต่ในความช้านี้ทำให้แม่เริ่มจับจุดพี่ได้ ว่าการจะคุยกับพี่ให้รู้เรื่อง แม่ต้องทำยังไงบ้าง วันนี้แม่ได้มาสองวิธีคือ 1. พูดด้วยน้ำเสียงปกติ ห้ามตะคอก ห้ามตะโกน ห้ามเสียงดัง 2. ถ้าพี่เริ่มหงุดหงิดไม่ฟังเหตุผล แม่ต้องสงบเงียบไว้ก่อนจนกว่าพี่จะตั้งสติได้ ค่อยเริ่มต้นพูด วันนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันแบบแม่เพลียร่าง ฮึบๆไว้นะแม่ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ